สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel กรอบเขตโทษนะครับ กลับมาพบกับโดโมอีกเช่นเคยในข่าวเช้ากรอบเขตโทษ ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2020 นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามครับ เพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับ คลิปนี้ถือว่าพีคในพีคครับ โดยเฉพาะคู่ใหญ่เมื่อคืนครับ เกมระหว่างปารีสและแมนยูเมื่อวานเรามีทำไลฟ์นะครับ เพื่อนดูบอลทาง channel กรอบเขตโทษไปด้วยนะ ถือว่าสนุกสุดมันครับ และเป็นฝั่งผีแดงชนะไปได้นะฮะทำเป็นเล่นไปนะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ รวมถึงคู่อื่นๆ แล้วก็จะพูดถึงเหมือนกันครับ ทั้งคู่ของยูเวนตุสบาร์ซ่านะครับดอร์ทมุนด์ลาซิโอเชลซีเซบีย่าครับ เราจะพูดถึงครบถ้วนนะครับ แต่ว่า ก่อนจะไปคุยกันครับ ฝากด้วยนะ Facebook ด้านล่างครับ เรามีลิงก์แปะไว้ครับ Facebook กรอบเขตโทษครับ สามารถกดเข้าไปกดไลค์กดแชร์โพสต์ของเราได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับ ก่อนไปกันต่อดีกว่าครับรายงานผลคู่แรกครับ เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนครับ เริ่มจากคู่ 5 ทุ่ม 55 นาทีครับ เกมระหว่างดีนาโมเคียฟครับ และก็ยูเวนตุสครับ สุดท้ายครับเป็นฝั่งของทีมเยือนครับ ที่แกร่งกว่าอย่างยูเวนตุสเนี่ยเอาชนะดีนาโมเคียฟไปได้ 2-0 ครับ จาก 2 ประตูของคนนี้เลยครับ อัลวาโรโมราตาในครึ่งหลังครับ ถือว่ามาได้อย่างเยี่ยมคือลูกแรกต้องบอกว่าเป็นการเก็บจังหวะ 2 เนาะนะครับ แต่ว่าลูก2เนี่ยถือว่าเป็นลูกโหม่งลูกถนัดเขาเลยนะครับทำให้ฝั่งของยูเวนตุสเนี่ยประเดิมสนามได้ดีครับ แล้วก็เก็บ 3 แต้มไปได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันครับ กลุ่ม G นะครับ เป็นเกมที่ทางด้านของบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านอัดเฟเรนซ์วารอสครับ 5-1 จะบอกว่า 3 นะไม่ใช่นะ5-1ครับ ฝั่งของบาร์ซ่าเนี่ยถล่มคู่แข่งไปยับเลยครับ บาร์ซ่าเนี่ยนำก่อนจากเมสซี่นะครับ แล้วก็อันซูฟาตินะครับ แล้วก็ทางด้านของคูตี้ครับฟิลิปเป้คูตินโยเป็น 3-0 ครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเฟเรนซ์วารอสครับมาตีไข่แตกได้ในช่วงนาที 70ครับเป็นจุดโทษของคาราตินครับ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยจุดโทษนะครับเกิดจากจังหวะของ เคลาปีเก้ไปทำฟาวล์และโดนใบแดงเหลือ 10 คนนะครับก็เสียจุดโทษด้วยเสียใบแดงด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับฝั่งบาร์ซ่าที่แข็งแกร่งกว่าครับมียิงเพิ่มครับจากเปดรี้แล้วก็อูสมานเดเบเล่สุดท้ายครับฝั่งของบาร์ซ่าเก็บ 3 แต้มไปได้ในเกมนัดแรกของเขานะครับ ส่วนเกมต่อมาเนี่ยเป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับนี่เป็นการเจอทีมเก่าของคนนี้ครับชิโร่อิมโบเบเล่และก็ถือว่าทำแสบครับ ทางด้านของลาซิโอเนี่ยเปิดบ้านโอลิมปิโกสตาดิโอครับรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ โดยฝั่งของลาซิโอเนี่ยนำก่อน 2 ลูกจากทางด้านของชิโร่เอมโบเบเล่และก็มาวินฮิสครับโกของดอร์ทมุนด์เนี่ยทำ own goal ทำเข้าประตูตัวเองไปนาที 23 ครับแต่ว่าครึ่งหลังครับกลับมาเป็นฝั่งดอร์ทมุนด์ครับมาตีไข่แตกได้นาที 71 จากเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับเป็น 2-1 แต่ว่าไม่จบครับฝั่งของลาซิโอยิงเพิ่มครับจากทางด้านของชองดานิเอลอักปาอักโปรนะครับนาทีที่ 76 สุดท้ายครับเป็นเกมที่ลาซิโอเปิดบ้านเอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ในเกมบิ๊กแมตช์เมื่อคืนนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็อยู่กับบิ๊กแมตช์นะเป็นฝั่งของเชลซีครับที่เปิดบ้านเจอกับเซบีย่านะครับ ซึ่งถือว่า จบ เสมอนะฮะนะโก2ทีมโชว์ฟอร์มดีทั้งเอดูอาร์เมนดี้และก็โบโน่นะครับซึ่งถ้าดูจากโอกาสนะครับเมื่อคืนนะฝั่งของเชลซีโอกาส12ครั้งตรง ไม่ใช่สินะครับสร้างโอกาสเท่าไหร่ล่ะ10 ครั้งนะครับส่วนฝั่งเซบีย่าสร้างโอกาส7ครั้งนะครับประมาณนั้นนะส่วนเชลซีเนี่ยโดนสร้างโอกาสตรงกรอบไป4ครั้งเลยนะครับซึ่งฝั่งของโบโน่ถือว่าเซฟได้ดีนะครับสุดท้ายจบกันไปทีมละ1แต้มแบ่งกันไปนะจ๊ะหลังเกมเนี่ยแลมพาร์ดได้มีการให้สัมภาษณ์ครับแลมพาร์ดเนี่ยพูดถึงเรื่องของการที่ทีมสามารถเก็บคลีนชีทได้นะครับ แลมพาร์ดบอกว่ามันเป็นความรู้สึกดีที่ได้เก็บคลีนชีทได้เป็นสิ่งที่เราพยายามทำมาตลอดเตียโกซิวายอดเยี่ยมมากเขามีประสบการณ์และคุณภาพสูงมากๆเลยเอดูอาร์เมนดี้เซฟสวยๆไปหลายครั้งนะครับ และเขาทำ ลูกกับเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมในการเจอทีมที่ดีแบบนี้ มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีและก็จัดระเบียบได้ดีมากของพวกเราเซบีย่าบุกได้อันตรายและมีการครอสบอลเข้ามาในกรอบหลายครั้งพวกเขาเล่นได้ดีและมีคุณภาพพวกเรามีจังหวะดีๆหลายครั้งในเกมเป็นเกมที่ค่อนข้างรอบคอบ ทั้งสองทีมสูสีในช่วงครึ่งแรกพวกเราได้มาแต้มหนึ่งและต้องก้าวต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่แลมพาร์ดพูดไว้หลังเกมครับแต่ว่า ข่าวอีกข่าวหนึ่งของเชลซีต้องบอกว่า ช็อกเหมือนกันนะฮะกับการ comeback กลับมาซะอย่างนั้นครับสำหรับปีเตอร์เช็คครับนี่นะฮะ จากการแถลงการของสโมสรครับเชลซีนะบอกว่าปีเตอร์เช็คครับถูกระบุไว้ในรายชื่อนักเตะในฐานะผู้รักษาประตูฉุกเฉินมันเป็นขั้นตอนนอกเหนือความคาดหมายเนื่องจากสถานการณ์ที่ไม่ปกติจากโควิด -19 และเขาจะมารับตำแหน่งนักเตะในแบบที่เข้ามาแบบฟรีเอเย่นต์นะครับนี่คือสิ่งที่ สาเหตุที่ว่าทำไมครับปีเตอร์เช็คถึงมีชื่อติดทีมครับเชลซีในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับก็เหมือนแบบใส่ไว้เป็นเบอร์ 4อ่ะเผื่อไว้นะแค่นั้นเองนะครับส่วนต่อมามาถึงแล้วครับคู่บิ๊กแมตช์ครับนี่เลยครับเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับต้องยอมรับว่าครึ่งแรกแมนยูเล่นดีกว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับซึ่งสุดท้ายครับแมนยูเนี่ยนะครับต้องชมเรื่องของเกมรับนะถือว่าจัดระเบียบค่อนข้างจะดีครับทั้งหมดเลยนะครับ กองกลางกองหลังรวมบรูโน่ด้วยนะฮะ ทำได้ดีมากนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาสุดท้ายครับ เป็นจังหวะที่ทางด้านของลูคชอจ่ายยัดให้กับทางด้านอองนิมาร์ซิยาวครับแล้วก็มาร์ซิยาวพยายามพลิกไปโดนเจ้าดิอาโลทำฟาวครับเป็นจุดโทษครับแล้วก็เป็นบรูโน่เฟร์นันเดสรับหน้าที่สังหารไปครั้งแรกเนี่ยยิงไปติดเซฟของเคลอนาบาสครับแต่ว่าไอ้ครั้งแรกเนี่ยนาบาสเนี่ยยืนออกจากเส้นทำให้เซฟได้เนี่ย จนกระทั่ง เปลี่ยนมากรรมการบอกว่ายิงใหม่อีกรอบนะครับแล้วก็เป็นบรูโน่ยิงอีกรอบหนึ่งครับเป็นจุดโทษ นาทีที่23แมนยูขึ้นนำก่อนนะครับ ซึ่งกลับมาครึ่งหลังนะโทมัสทูเคิลนะแก้เกมมาครับแล้วก็สุดท้ายมาได้ประตูจากจังหวะที่เนย์มาร์เปิดไปแล้วก็เป็นออโตนี่มาร์ซิยาวครับดันครับไม่รู้ว่าเป็น spy หรือเปล่าไม่รู้ครับมงเป็นการมงแบบผมว่ามันคือการมงเหมือนทำประตูอ่ะจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยนะ <laughs> คือก็รู้แหละเป็นตัวรุกนะแล้วก็แบบอาจจะไม่รู้วิธีการเรียกว่าก็คือไม่ได้เชี่ยวชาญวิธีการมง เรียกหม่งให้ออกอะไรเงี้ยสุดท้ายเป็นหม่งเข้าประตูตัวเองไปครับก็เลยกลายเป็นว่า 1-1 แล้วก็ฝั่งปารีสเนี่ยดีกว่าในครึ่งหลังครับแต่ว่าช่วงท้ายเกมครับสุดท้ายครับแมนยูโอกาสก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าทำได้ครับ เป็นจังหวะที่ทางด้านของป็อกบาจ่ายให้แรดฟอร์ดแล้วก็เข้าไปยิงครับทางด้านของนาบาสเนี่ยไม่มีสิทธิ์เซฟเลยครับแล้วก็เป็น 2-1 ในช่วงนาที 87 และเป็นจบเกมครับแมนยูบุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงได้ 2-1 ในเกมที่ถือว่าเล่นได้ดีมากๆเลยล่ะครับหลังเกมครับทางด้านของโทมัสทูเคิลครับกุนซือ เจ้าบ้านนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์ครับทูเคิลเนี่ยบอกเอาไว้ว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าหลังจากแพ้แมนยูนะครับเขาบอกว่าพวกเราเล่นได้ดีก่อนที่จะถึงช่วงวันนี้นะครับ เราชนะมา5เกมติดต่อกันและเป็นช่วงเวลาที่วันนี้ถือว่าเป็นการเล่นที่แบบไม่มีความดุดันในเกมของตัวเองและก็มีความดุดันในการพยายามเอาบอลกลับมาครอบครองครั้งหนึ่งและก็ไม่มีการ counter pressing ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับนี่คือสิ่งที่ทูเคิลพูดไว้หลังเกมนะครับส่วนฝั่งของฮีโร่ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดครับ ได้มีการให้สัมภาษณ์โดยแรดฟอร์ดเนี่ยบอกเอาไว้ว่าอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าแน่นอนว่ามันรู้สึกเยี่ยมจริงๆแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือชัยชนะของเราในวันนี้ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีของกลุ่มแต่มันก็ยังเป็นแค่นัดแรกเราต้องเอาระดับสมาธิในเกมนัดนี้ไปใช้ในเกมถัดไปด้วย สำหรับผมแล้วเนี่ยทั้ง2ทีมมีโอกาสชนะในเกมนี้แต่ฐานะศูนย์หน้านะครับโอกาสช่วงท้ายเกมแบบนี้คุณอาจจะมีโอกาสแค่ครั้งเดียวแต่ว่าคุณก็สามารถเอา3แต้มมาให้กับทีมได้นะครับนี่คือสิ่งที่ฮีโร่นะของเมื่อคืนอย่างทางด้านของ แรชฟอร์ดได้มีการสัมภาษณ์ไว้หลังเกมนะครับส่วนฝั่งของโอเลกุนนาโซชาครับก็มีการชื่นชมนะเกมรับของแมนยูนะครับ โดยโซชาเนี่ยบอกว่ามันทำให้รู้สึกแตกต่างจากครั้งที่แล้วที่เราบุกมาชนะที่นี่เหมือนกันนะมันเพิ่งเริ่มของรอบแบ่งกลุ่มแต่เราก็สามารถเอาชนะทีมที่ยอดเยี่ยมมาได้ ครั้งล่าสุดที่เจอกับ ก็คือรอบน็อกเอาท์ซึ่งมันรู้สึกดีมากเหมือนกัน มาครั้งนี้ก็แตกต่างกันหน่อยแต่ว่าที่ว่าไม่มีแฟนบอลแต่ก็ยังยอดเยี่ยมอยู่เหมือนเคยเราสมควรได้รับชัยชนะแล้วแหละครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านของโซชาพูดไว้หลังเกมนะครับโอเคเอามาดูกันต่อหน่อยแล้วกันครับผลการแข่งขันเมื่อคืนครับแต่ละคู่ที่เรายังไม่พูดถึงนะเป็นยังไงบ้างครับ เมื่อคืนเนี่ยมีหลายๆคู่นะที่ต้องพูดถึงนะก็ ที่ไม่ได้พูดถึงไปก็มีเซนิตแพ้คลับบรูชคาบ้าน 2-1 ครับ แล้วก็ทางด้านของไลป์ซิกนะอันนี้อยู่กลุ่มเดียวกับแมนยูครับไลป์ซิกชนะอิสตันบูลเบซักเซเฮียไป 2-0 นะครับ แล้วก็ทางด้านของแรนเนี่ยเสมอคลาสโนด้าไป 1-1 คู่นี้เสมอก็คือแต้มเท่ากันกับ ฝั่งของเชลซีเซบีย่านะครับก็คือแบบแต้มเท่ากันหมดในกลุ่มนี้นะครับ โอเคต่อมาเป็นบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าก่อนเกมครับซึ่งก็ยังยอมรับว่าผิดหวังที่ทีมนะครับไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับโดยเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากและผมรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบอย่างมากกับความรู้สึกของสโมสร นักเตะทุกคนผมผลักดันพวกเขาไม่ได้และตอนนี้ยังรู้สึกว่าตัวเองผิดต่อสิ่งนั้นแต่พอชมเกมของเราแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่า เรายังไม่ดีพอเราไม่ได้เล่นแย่มีบางช่วงที่เราเล่นดีๆด้วยซ้ำแต่ว่าทำพลาดและการแข่งขันแบบนี้คุณพลาดไม่ได้ครับนี่คือสิ่งที่ทางด้านของเป๊ปพูดถึงนะ ในช่วงเวลาก่อนหน้ารวมถึงการพลาดในการแพ้โอลิมปิกลียงในเกมรอบน็อกเอาท์ในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ส่วนต่อมาครับเป็นการอัปเดตของฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลครับก่อนเกมที่จะเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับซึ่งก็มีการอัปเดตจากเยอร์เกนคล็อปครับเยอร์เกนคล็อปเนี่ยอัปเดตถึง2นักเตะอย่างเตียโกคันตาร่าและก็มาติปนะครับโดยเขาบอกว่าที่ผ่านมาค่อนข้างชัดเจนว่ามาติปจะลงเล่นอีกนัดได้ทันทีไม่ได้หลังจากผ่านการเจอกับเอเวอร์ตันมา90นาทีแต่เขามีโอกาสดีในการลงเล่นในช่วงเวลาสุดสัปดาห์นี้นะครับเตียโก้ยังไม่ชัดเจนว่าจะนานแค่ไหนแต่ผมก็ชอบใจใน line-up ที่สามารถจัดลงสนามได้ในตอนนี้นะครับนั่นก็แปลว่าเตียโก้ไม่ได้ลงมาติปก็จะไม่ได้ลงนะครับในเกมเจอกับอาแจ็กซ์แต่ว่าคล็อปก็มีแผนในใจอยู่แล้ว เดี๋ยวดูว่า คืนวันนี้ครับจะลงแผนยังไงบ้างนะครับ โอเคซึ่งในคืนนี้เนี่ยก็พอดีว่าเราเนี่ยทางช่องกรอบเขตโทษก็จะมีไลฟ์ครับในเกมบิ๊กแมตช์นะครับของแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างบาเยิร์นนะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับก็ถือว่าบาเยิร์นมีปัญหาเล็กน้อยก่อนเกมนะครับไม่เล็กน้อยหรอกก็คือปัญหาโควิดนะครับจากแซชนาบรีครับก็มีการประกาศจากสโมสรว่าเจ้าตัวเนี่ยครับติดเชื้อโควิด -19 และต้องเข้ารับการกักตัวที่บ้านพักทันทีครับซึ่งบังเอิญว่าครับแซชนาบรีก็ต้องคือตอนซ้อมเขาได้ซ้อมนะแล้วก็ได้ซ้อมร่วมกับทีมครับ ซ้อมกับดาวิดอาราบาแล้วก็มีการพูดคุยกับฮันซี่ฟลิกกุนซือของทีม อาจจะส่งผลค่อนข้างแน่นอนครับในการที่ว่า อาจจะแบบหลายๆคนที่มีแบบการใกล้ชิดเนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสติดเชื้อโควิดในทีมเหมือนกันครับเดี๋ยวต้องมาติดตามดูแหละว่าเป็นยังไงก่อนเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเจอกันครับคืนนี้เวลา 2:00 นครับเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างบาเยิร์นและก็แอตมาดริดนะครับส่วนคู่อื่นๆครับในคืนวันพรุ่งคืนวันนี้นะครับก็จะมีคู่ของ Red Bull Salzburg เจอกับโลโคโมทีฟมอสโกเวลา 5:55 น.ครับแล้วก็มาดริดเจอชัคตาร์โดเนตสนะครับส่วนคู่ดึก 2:00 นครับก็จะมีคู่อย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจอลิเวอร์พูลแมนซิตี้เจอปอร์โตมิชแลนด์เจออตาลันตาครับโอลิมเปียกอสเจอมาร์เซยนะครับแล้วก็อินเตอร์มิลานเจอกับโบรุสเซียเมนเช่นกลัดบัคนะครับในช่วงเวลา 2:00 นนะแต่ว่าก็อย่าลืมครับคืนนี้มีนัดนะครับกับเพื่อนดูบอลทาง channel กรอบเขตโทษในเกมบาเยิร์นและแอตเลติโกมาดริดนะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับข่าวเช้ากรอบเขตโทษถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารครับกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับและฝากด้วยสำหรับ Facebook กรอบเขตโทษครับลิงก์ด้านล่างกดเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนเข้ามาครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมโดโมและ channel กรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ